เอาอร่อยจมูกบานเลยแม่
อร่อยใช่ไหม
โอ้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศขอนแก่นนะคะใช่ค่ะมันเป็นมุกนะคะขออนุญาตไม่ educate ดิฉันใดๆก็ตามทุกคนวันนี้พีทอยู่ที่ขอนแก่นนะคะมา Go Uni Road Show เนาะซึ่งก็ดูจากเครื่องแบบและป้ายและ merch ทุกอย่างเราก็คือเตรียมขึ้นงานนะคะแวะมาทักทายทุกคนก่อนเนาะก็คือ Go Uni เนี่ยออกมาจัดงานเรียนต่อที่ต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกในปี 2023 นี้นะคะเราจัดที่เชียงใหม่ไปแล้วรอบนี้มาขอนแก่นซึ่งตอนที่คลิปนี้ลงเนี่ยเราน่าจะแบบว่าเวียนครบ 76 จังหวัดแล้วหรือเปล่าหรือเราจะได้ไปเจอกันที่งานใหญ่กรุงเทพทีเดียวเลยที่ได้ไปเจอพีทอีกนะคะก็เดี๋ยวมารอติดตามกันทริปนี้ทุกคนเป็นการมาเยือนขอนแก่นครั้งแรกในรอบ 10 ปีบวกๆของพีทละกันมีคนแนะนำร้านอาหารของกินอะไรใดๆมามากมายนะคะแล้วก็อดใจไม่ไหวแล้วที่จะได้ไปลองกินหลังจากเลิกงานเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาติดตามกันนะคะว่าทริปนี้ของพีทเนี่ยจะไปกินอะไรยังไงที่ไหนบ้างเนาะจะได้ไปเจอยทบสาวชื่อดังเจ้าของร้านคาเฟ่ 11 AM ชื่อย่อ Mayrr หรือเปล่าไปติดตามกันจ้า
เธอสองคนอ่ะฉันเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เพื่อนๆค่ะขอบคุณชาวขอนแก่นนะคะ 56เองเสร็จงานแล้วค่ะทุกคนตัดฉากปุ๊บปั๊บรับโชคเราเสร็จงานแล้วนะคะตอนนี้เรา ให้แนะนำตัวเองดีกว่าเพราะว่าด้วยหน้าเมื่อกี้เราอยากแนะนำตัวเองว่าเป็นตัวเองหรืออยากจะเป็นคนอื่นดีตอนนี้คือพี่ขิงนะคะทุกคนพี่ขิงเป็นสาวมขนะตัวแทนหมู่บ้านมขที่จะมาพาเราเที่ยวขอนแก่นในทริปนี้นะคะไปตะลุยกินขอนแก่นแล้วก็คือป้ายแรกที่นางพามาหลังจากที่พยายามสะกดจิตดิฉันมานานตลอดวันนะคะว่าก้อยเสือคั่วก้อยเสือคั่วก้อยเสือคั่วและมาถึงแล้ว
โจ๋นแซ่บ
โจร ทำไมต้องโจร
เออทำไมวะ ชื่อเจ้าของ อ๋อชื่อพี่เจ้าของร้านชื่อพี่
ลองตะโกนดิใช่ป่ะมึง
ตัวหลังมอมขอ
จะได้รับการ confirm มาว่ามันดี ไม่ใช่อะไรหรอกอีขิงอยากกินเฉยๆแล้วมันก็อ้างว่าแบบใส่เข้ามาว่าเป็นmust eat ของขอนแก่น
ก็มันดีจริงๆกลับมาขอนแก่นทุกครั้งก็จะมากินคิดถึงมาก
คืออะไรคือก้อยลาบก้อยกูจะพูดถูกไหมวันเนี้ยก้อยเสือคอก้อยเสือค่อยก้อยเสือคั่ว ก้อยเสือคั่วมันคือสิ่งนี้ก็คือเป็นก้อยก้อยก็คือ มีคนที่มีความรู้บอกมาว่าก้อยคือลาบที่ไม่สุกก็คือเป็นก้อยเสือคือเนื้อส่วนเสือร้องไห้
ใช่ปะ
เนื้อส่วน brisket
เออ
แล้วก็เอาไปคั่ว
ว่าสั้น แม่ลองแปลเป็นภาษาอังกฤษสิ
Hot spicy tiger What the อันนี้คือน้องแพรพลอยเป็นตัวตึงมขออีกท่านหนึ่งนะคะถ้าใครไม่รู้จักแสดงว่า
ก็ไม่ต้องรู้จักนะ
ถูกแล้ว
คือตอนที่ทุกคนบอกว่ามันเป็น
feel like ลาบสุก
ลาบสุกอ่ะมีอะไรหน้าตาดูดิบกว่านี้อีกหรือเปล่า
แม่แต่มันสุกติดติด
หรอ
มึงมันจะมาแบบตึ๊ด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  Four Seasons ไม่ได้
มันจะต้องเป็นเวอร์ชันอะไร
สาวแต่ไงรักไอ้ คุณจะได้กินไหมจ๊ะ
ตอนที่เขาเสิร์ฟอะเป็นเมนูร้อนนะพอตะโกนได้กินเนี่ยน่าจะเย็นแหละดูทรงอันนั้นก็คือดิบอันนี้คือเวอร์ชันสุก แล้วน้ำ
ก็ดูดิบพอกันเลย
<laughs> มันดูดิบความแบบว่าเป็นสีน้ำตาลก็คือเหมือนเลือดที่สุกหรอ
เพราะมันคือเลือดที่สุก
โอเคโอเค
เลือดอะไร
เลือด
เลือดปากแก
เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเริ่มจากการที่ให้แพรพลอยกินก่อนเลยค่ะ
โอ้อร่อยมาก
โอ้
เอาอร่อยจมูกบานเลยแม่
อร่อยใช่ไหม
โห อุ้ยอร่อยอ่ะ
แล้วที่มันดูดิบอ่ะมันไม่ดิบนะเว้ยมันสุก
มัน feel แบบว่าเหมือนสเต็กอ่ะแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าก้อยวะเพราะมันมีเลือดเหรอ
พอ
ตอนแรกเป็นก้อยไงแล้วเอาไปคั่ว
อุ้ยแต่มันอร่อยมากเพราะว่าเนื้อมันมีความแบบติดมันนิดๆนะ
ใช่ครับ
อืม
ติดมันในทุกคำอ่ะและในส่วนของก้อยที่เป็นเนื้อที่ดิบจะเริ่มที่ขิงเลยค่ะ
เป็นส่วนติดมัน ก้อยเปรี้ยว
อ้าว
อุ้ยเอาแล้ว
เปรี้ยวเผ็ดหอมข้าวคั่วอร่อยอร่อย
อันนี้ feel ซาชิมิไหม
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ก็จกไม่หยุดเลยนะ
ครั้งแรกอีกแล้วเหรอ อืม อร่อยยัง
ยัง
หนึ่งสองเอาดิ
หนึ่งสอง ใช่ไหม
และเนื่องจากทุกคนชิมไปหมดแล้วนะพี่คิดว่าพี่ไม่ต้องแหละ
สักหน่อย
และเราติดตามได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ
รายการ
ถ้าเป็นสมัยเรียนอ่ะส่วนใหญ่เด็กมขมันจะกินเหล้าที่หลังมอกันเสร็จแล้วก็จะมานั่งกินตรงนี้กันต่อเพราะว่ามันปิดดึกเมาเมามึนๆมาก็แบบ โซซาเป็นไงจ๊ะ
ก็เผ็ดนะแต่ว่าแบบมันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดอ่ะก็เผ็ดส้มตำอ่ะเผ็ดแต่กินได้อ่ะต้มแซ่บคือจะเป็นสไตล์หน้าตาแบบเหมือนใส่พริกแกงต้มยำเลยอ่ะ
เออ เอา
อุ้ยอร่อย
เออ เออ
อุ้ยอร่อยจริงด้วยอ่ะ
เขาตาลุกว่าเขาจมูกบานอีกแล้วค่ะแม่ เราไม่ได้จิ้มเลยเนี่ยตอนนี้
มันมีแบบน้ำจิ้มขมด้วย
อันนี้ขมเลย
ขมใช่ไหม
เพราะว่ากินเนื้อตรงที่ไหม้เมื่อกี้ <laughs> เราต้องเกรียมอยู่เฮ้ยอร่อยอร่อยทุกจานเลยอ่ะก้อยเสือคั่วคือดี
สมคำล่ำลือไหมจ๊ะ
คืองงมากเป็นเมนูที่แปลกมากแล้วก็ดูแบบว่ามีคนรู้จักและมีคนที่เป็นชาวขอนแก่นแต่ไม่รู้จักก็มี
คนเดียวหรือเปล่า
ก็คือ
แพ้พลอย
คนนี้ ตัดปับฉุบฉับรับโชคนะคะมาที่วันที่2อยู่กับแพรพลอยอีกแล้วนะคะทุกคน นันทาฉันเดี๋ยวส่งอินวอยไปเก็บค่าลิขสิทธิ์ตามหลังไปเรามาโผล่กันที่ร้านที่2ก็คือตำแสนแซ่บ recommended โดยครูตัวตึงขอนแก่นท่านหนึ่งก็คือ Mayrr ไม่ติดเลยสักนิดเดียวเพราะว่าชอบกินส้มตำมากเฉลยก็คือลี่คู่แตกตั้งแต่ร้านนี้ ไม่มีบนเมนูที่เป็นเล่มๆ
เธอเขากินทั้งเปลือก
บ้ากูไปอยู่ลอนดอนไม่ได้หมายความว่ากูจะ แกกิน กูไม่ได้โง่นะกูรู้นะว่าเขาต้องแกะเนื้อออกมาเรากินเปลือก
จริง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 
อุ้ย
ที่ขอนแก่นนี่นัวทุกอย่างเลยเนาะ
มันนัวอะไรวะผงชู
ไม่เป็นผงชูรส
จริงเหรอ
โรยมาในจานแล้ว
มันติดหวานเนาะหมายถึงว่าสับปะรดมันหวานคือตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแบบเปรี้ยวเผ็ดเพราะว่าสับปะรดมันเปรี้ยวอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันหวานตกลงกินเปลือกจริงปะ ไม่ได้โง่นะ อันนี้คืออะไรหรอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ต้นหอมเหรอ
ไม่ใช่มันเป็น พืชน้ำชนิดนึง
กินได้ปะ
กินได้
อร่อยปะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ผักการจองก้านจอง
เป็นไง
มันคือตำอะไรไม่รู้แบบมากมายอ่ะทุกคน element 3 ล้านอย่าง มาขอลอง
โอ้ยอร่อย
หน้าตาก็คือดีนะ รสเหมือนกัน ปลาร้าอร่อยส้มตำปูปลาร้าที่ปลาร้าอร่อย
โอ้ยแสบท้อง
ทุกคนคะและนี่คือป้ายสุดท้ายของเรานะคะอยู่กับพี่ขิงอีกแล้วเช่นเดิมสรุปว่าไม่ได้ไปจบที่ร้านตำกระเทยนะคะทุกคนเพราะว่าแค่แสนแซ่บก็คือกูวิ่งห้องน้ำไปแล้ว3 รอบนะเพราะงั้นแบบอย่าไปส้มตำกระเทยเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพนะคะ <laughs> ไม่อยากสร้างตำนาน
พาแม่มาแบบริมทางริมกำแพง
ริมกำแพงคืออะไรวะไหนกำแพง
นั่นไงกำแพง
นั่นคือกำแพงมอ
ใช่
ทำไมทุกคนถึงรู้ว่ากำแพงไหนคือกำแพงมอ
ลืมตามาแม่ถามอย่างเดียวอันนี้ยังอยู่ในมออยู่ไหมฝั่งกังสดาลมขอค่ะก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เด็กๆมขอเขาจะกินข้าวกันช่วงเย็นก็จะค่อยๆคึกคักขึ้นเรื่อยๆช่วงค่ำๆอะไรเงี้ย
เรื่องจริงหรือไม่ และนี่คือบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คือเราได้ยินมาว่าชาวอีสานเนี่ยจะมีความการกินแบบก๋วยเตี๋ยวกับกะปิ ก็เลยจะให้ชาวมขอเอียนเนี่ยช่วยสอนวิธีกินก๋วยเตี๋ยวกับกะปิ เชิญค่ะ
ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่คือมันมีมาตลอดแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆเรากินอะไรเงี้ยก็จะปรุงด้วยซอสพริกด้วย
เราต้องเป็นซอสพริกยี่ห้อนี้
หรอต้องเป็นยี่ห้อนี้อ่ะนี่หรอประมาณนี้ถูกต้องหรือไม่
แม่ค่อยๆ
แล้วกะปิอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาแบบผสมละลายไปเลยไหมแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเขาจะแยกกินเป็นคำๆกับพริก
เขาก็จะมีพริกสดอย่างนี้เรื่อง
เพื่อนเราอ่ะก็จะมีเด็ดโหระพาใส่ช้อนพริกสักครึ่งนึง กะปิสักนิดนึง
อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออใช่ใส่ช้อนคือเหมือนทุกอย่างอ่ะ
แล้วก็กินเหรอ
combination อยู่ในหนึ่งช้อน
จริงเหรอ
ใส่กับก๋วยเตี๋ยวเออใส่ลงไปในช้อน
ทั้งชิ้นเลยเหรอเอ็ม่
ใช
ชาวขอนแก่นเนียนบนโต๊ะนี้เขาว่ามาอย่างนั้น
ผัก
โอมากาเสะเหรอหนึ่งคำ
วาง วาง
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่
อย่างนี้ลงมา
เนื้อหน่อยเนื้อสักหน่อย
เนื้อหน่อยเนื้อหน่อย
เนื้อหน่อย
หน่อยจริงวะ
ไม่ <laughs> น้ำหน่อยไหมน้ำเอา
น้ำ
one two three
เอาเลย พริกไม่เผ็ด เอ็มบอก
แสดงว่าไม่น่าเผ็ด
คือมันงงอ่ะคือมันเผ็ดอีคำนั้นแหละที่แบบงับไปคำแรกแล้วมันเป็นพริกอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือชาไปหมดแล้วไม่รู้แล้ว <laughs> พริกมันไม่ได้เป็นพริกเผ็ดจริงด้วยอ่ะนัวอร่อยเค็มถูกใจไตถูกตัดได้สิคิงมา คุณแชมป์
เออ คุณแชมป์
อร่อยดี
<laughs> มันแชมป์ทั่วประเทศเลยเปล่า
เออเป็นคนแชมป์
คิดว่ามันเลิศนะแต่ดูเป็นอาหารที่กินยากนิดนึงเพราะว่าต้องใช้อุปกรณ์หมายถึงใช้มือเยอะอะใช้แบบว่าต้องเป็นมือเด็ดมือจิ้มมือจ้วงมือใส่เส้นมือโอมากาเสะทีละคำอะไรเงี้ย
ถ้าคนอื่นกินแบบไหนก็
คอมเมนต์บอกหน่อยว่าปกติแล้วคนอื่นกินแบบไหนกัน
บอกกันได้ หรือถ้าบอกว่าอ๋อเนี่ยพี่พีโดนแกล้งแล้วค่ะเขาไม่กินกันอย่างนี้ก็บอกได้ เอ้าแม่กูไม่พกผักดุงผักดิบอะไรแล้ว
อร่อยดี
เออ
เขาจมูกบานแสดงว่า
ถ้าพี่พีชจมูกบานแสดงว่า
That's it for today นะคะทุกคนแต่ทริปขอนแก่นของเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ มาถึงถิ่นหน่องเมทั้งที่จะไม่มีคลิปที่คาเฟ่ชีได้ยังไง กดติดตามไว้ดูกันในคลิปหน้าได้เลย รวมถึงสถานีต่อไปโกยูนี้จะลงใต้กันชาวใต้ห้ามพลาดลงทะเบียนมาเจอพี่ๆกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนละบาย